นี่คือใบรางจืดครับ เอาไปต้มนะครับ ต้มเป็นยาขับสารพิษในร่างกายครับนะ แต่อย่าไปเอาเยอะนะครับ เยอะมากร่างกายเราจะแพ้นะครับ เอาสัก 5 หรือ 10 5 4 6 ใบครับ ต้มกิน กินมากมันจะทำให้เรา แพ้นะครับเนี่ย นี่คือต้นมันครับ ใครที่ยังไม่เคย รู้ว่าต้นรางจืดเป็นยังไง นี่ครับ เถาวัลย์รางจืดแล้วครับนะ เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ รางจืดครับ เดินชมธรรมชาติไปเรื่อยแล้วนะครับ ดูไปมันมีอะไรก็ มีอะไรถ่ายให้ดูก็จะถ่ายให้ดู มีอะไรหรอกบรรยากาศ สี่แยกหมู่บ้าน คนงานรับคนงานครับ แหอวนครับ แหอวน หอประชุมอำเภอเวียงเก่า เดินชม นี่ครับ โอ้นกพิราบนกพิราบไปละ บรรยากาศอำเภอเวียงเก่า ต้นพยุงครับนะ เนี่ยต้นพยุง ปลูกไว้ ปลูกไว้ครับ อำเภอปลูกไว้ นี่ก็คือบ้านพักท่านนายอำเภอไม่อยู่แล้วครับ ตอนนี้มัน เป็นพักราชการหรือเปล่าไม่รู้ครับ บรรยากาศ อำเภอเวียงเก่าหอประชุมครับ มาก็อส หอประชุมครับ